สี่ห้าหก เอส อี โอ Channel สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวแอปทางการเงินนะครับ สำหรับแอปนี้มีชื่อว่าบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ ตามรูปนี้เลย เพื่อนๆสามารถเอาชื่อไปค้นหากันดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวแอปกันดีกว่าครับ อ่านี่นะครับ เราสามารถเพิ่มความสามารถเปลี่ยนสีตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็สำหรับตัวแอปนะครับ จะเป็นบันทึกนะครับ เกี่ยวกับรายรับรายจ่ายนะครับ เราสามารถเพิ่มบันทึกดูได้ สามารถสร้างบัญชีเพิ่มได้นะครับ อ่านี่นะครับ จะเป็นในส่วนของรายรับรายจ่ายนะครับ เราสามารถใส่ชื่อบัญชีได้ว่าเป็นรายรับแบบไหนนะครับ เลือกประเภทได้ว่าเป็นเงินเดือนหรือว่าจะสร้างประเภทขึ้นใหม่เองก็ได้ครับ สามารถตั้งค่าสีได้นะครับ เมื่อเราเลือกบัญชีเลือกประเภทแล้วนะครับ ใส่มูลค่ารายรับที่เรารับมาได้ครับ จะเป็นตัวเลขนั่นเองครับ หมายเหตุถ้ามีหมายเหตุอะไรสามารถใส่ได้ทางนี้ครับ แล้วก็สามารถเลือกวันที่ได้ก็คือ เราสามารถปรับเลือกวันที่ได้ครับ ถ้ามีรูปภาพนะครับ เราสามารถกดบันทึกรูปภาพได้ในส่วนนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ กดบันทึกเข้าไปครับ อ๋อ ในส่วนนี้เราต้องเลือกประเภทก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ เมื่อเราเลือกบันทึกก็จะมีการยืนยันขึ้นมานะครับ ถ้าใช่ก็ตอบตกลงไปเลยครับ ในส่วนนี้นะครับ จะเป็นของส่วนของรายจ่าย การบันทึกต่างๆ จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ เราสามารถเลือกบันทึกรายรับรายจ่ายได้เลย จากนั้นนะครับ ตัวแอปจะทำการสรุปยอดรายวันให้เรานะครับ ว่ามีรายรับเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ คงเหลือเท่าไหร่นะครับ มีทั้งระดับรายวัน สัปดาห์ เดือน หรือว่าทั้งหมดนะครับ ถ้ามีการโอนเงินนะครับ เราสามารถเลือกโอนเงินจากบัญชีหนึ่งไปอีกบัญชีหนึ่งได้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าเราสามารถเข้ามาตั้งค่าต่างๆได้ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการบัญชีนะครับ หรือว่าประเภทรายรับรายจ่าย การตั้งรหัสผ่านเข้าใช้งานก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อป้องกันการปลอมแปลงบัญชีนั่นเองครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ สี่ห้าหก เอส อี โอ Channel คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปจากทางเรานะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนะครับ เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ สี่ห้าหก เอส อี โอ Channel คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ